หนังสือเพลงหน้า 388 388 เชิญเธอเชิญเธอเดมานูเอล องค์พระผู้ไถ่ชนอิสราเอล ผู้ร้องครวญครางรำไห้ไม่สาง ฉันเนบแรงไปพบพระ บุตรา ยินดี
ปรีดา เอ็มมานูเอล ที่ทรงมาช่วยชนอิสราเอล เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสิกับท่านด้วย
วันนี้ยังเป็นวันระลึกถึงนักบุญญาราศีฟิลิปสีฟอง และวันนี้เป็นวันครูคำสอนไทย เราคิดถึงบรรดาครูคำสอนและเราก็ภาวนาเพื่อ พวกเขาเหล่านั้นจะได้ พยายามที่จะทำหน้าที่ในการเป็นแบบอย่างในการเป็นผู้สอนคำสอนอย่างดี พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาป และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพขอพระสถานของพระองค์นำหน้าและติดตามข้าพเจ้าทั้งหลายเสมอไป ข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังมีใจจดจ่อรอคอย การเสด็จมาของพระบุตรเพียงพระองค์เดียว โปรดประทานความช่วยเหลือสำหรับชีวิตปัจจุบันและอนาคตด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ จงรักษาความถูกต้องและปฏิบัติความชอบธรรม เพราะความรอดพ้นของเราเข้ามาใกล้แล้ว และความเที่ยงธรรมของเรากำลังจะถูกเปิดเผย มนุษย์ผู้ทำเช่นนี้ย่อมเป็นสุข คือบุตรของมนุษย์ผู้ยึดมั่นสิ่งนี้ไว้ ผู้รักษาวันสะบาโต ไม่ทำให้เป็นมลทิน และยั้งมือไว้ ไม่ทำการชั่วร้ายใดๆ อย่าให้ชนต่างชาติที่ยึดมั่นต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพูดว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงแยกข้าพเจ้า จากประชากรของพระองค์อย่างแน่นอน บรรดาชนต่างชาติที่ยึดมั่นต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อรับใช้พระองค์ และรักพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ทุกคนที่รักษาวันสะบาโตมิได้ทำให้เป็นมลทิน และยึดมั่นพันธสัญญาของเราไว้ เราจะนำเขาไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเรา จะทำให้เขามีความยินดีอย่างเต็มเปี่ยม ในบ้านของเราเพื่อการอธิษฐานภาวนา เครื่องเผาบูชาและสักการะบูชาของเรา จะเป็นที่โปรดปรานบนแท่นบูชาของเรา และบ้านของเราจะได้ชื่อว่า บ้านสำหรับประชากรทั้งหลาย เพื่อการอธิษฐานภาวนา พระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงรวบรวมอิสราเอลที่กระจัดกระจายตรัสว่า เรายังจะรวบรวมผู้อื่น นอกจากผู้ที่เราได้รวบรวมไว้แล้วด้วย พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
ขอพระเจ้าทรงสำแดงพระเมตตาและประทานพระพรแก่เรา ขอพระองค์โปรดให้พระพักตร์ฉายแสงมาเหนือเรา แล้วแผ่นดินจะรู้จักทางของพระองค์ นานาชาติจะได้รู้ว่า พระองค์ทรงช่วยให้รอดพ้น
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
ชนชาติทั้งหลายจงเปรมปรีและโห่ร้องด้วยความยินดี เพราะพระองค์ทรงปกครองประชาชาติด้วยความเที่ยงธรรม และทรงนำชนชาติทั้งหลายบนแผ่นดิน
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
แผ่นดินผลิตพืชผล พระเจ้าของเราทรงอวยพรเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรเรา ขอให้ทุกคนทั่วแผ่นดินยำเกรงพระองค์
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
เชิญยืน
อัลเล ลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดเสด็จมาประทานสันติภาพ เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ชื่นชมกับแสงสว่างของพระองค์
อัลเล ลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับชาวยิวว่า ท่านทั้งหลายได้ส่งคนไปถามยอห์น และยอห์นก็ได้เป็นพยานยืนยันถึงความจริง เราไม่ต้องการคำยืนยันจากมนุษย์แต่เรากล่าวเช่นนั้นเพื่อท่านทั้งหลายจะได้รอดพ้น ยอห์นเป็นเหมือนตะเกียงสว่างไสวที่จุดอยู่ ท่านทั้งหลายก็พอใจที่จะชื่นชมกับแสงสว่างของเขาอยู่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น แต่เรามีคำยืนยันที่ยิ่งใหญ่กว่าคำยืนยันของยอห์น คืองานที่พระบิดาทรงมอบหมายให้เรากระทำจนสำเร็จ งานที่เรากำลังกระทำอยู่นี้เป็นพยานถึงเราว่า พระบิดาทรงส่งเรามา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
พระวรสารในช่วง2-3 วันนี้เราได้ฟังเรื่องราวที่พระเยซูเจ้าพูดถึงยอห์น ยอห์นได้ทำหน้าที่ของท่าน แล้วก็หน้าที่ของท่านก็เป็นเหมือนกับป้ายชี้ทางป้ายบอกทาง ที่ นำทางเวลาที่เราเดินทางไปตามที่ต่างๆเราก็จะเห็นมีป้ายชี้ บอกทางเพื่อไปยังจุดหมายปลายทาง หลายๆครั้งเราเห็นป้ายที่สวยงามเห็นป้ายที่ออกแบบอย่าง ดี เราก็รู้สึกชื่นชมกับความคิดที่เขาออกแบบแบบนั้น วันนี้พระเยซูเจ้าเองได้บอก กับบรรดา ชาวยิว บอกว่าพวกเขาเหล่านั้นบางทีก็ไปหายอนไปฟังคำสอนของยอน แต่ยอนก็ทำหน้าที่เป็นแค่ป้ายชี้ทางเพื่อจะบอกว่า ท่านมาเพื่อนำทาง บรรดาชาวยิวจะต้องไปยังจุดหมายปลายทางที่สำคัญกว่าก็คือไปพบกับองค์พระเยซูเจ้าพระบุตรของพระเจ้า เรา กำลัง เดินทางไปพบกับพระเยซูมีป้ายบอกทางหลายอย่าง ที่นำพาเราไป พระเยซูเจ้าพูดถึงยอห์นบอกว่ายอห์นเนี่ยเป็นเหมือนกับตะเกียงที่ส่องสว่าง แล้วก็บรรดาชาวยิวก็ไปชื่นชมกับสิ่งที่ยอห์น ชื่นชมกับชีวิตของยอห์นแต่นั่นไม่ใช่จุดหมายที่แท้จริง คริสต์มาสเป็น มีหลายสิ่งหลายอย่างที่นำพาเราไปพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้า มีกิจกรรมที่เราจะทำหลายอย่างมีความสวยงามมีความงดงามและมีคุณค่าหลายอย่างที่เราเห็นที่เราได้ทำสิ่งต่างๆเหล่านั้น แต่อย่าลืม ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการบังเกิดมาของพระเยซูเจ้า ที่พระองค์ มาประทับอยู่ในชีวิตของเราทุกๆคน ก็ขอให้การเตรียมฉลองคริสต์มาส ให้เราได้คิดถึงหัวใจสำคัญก็คือ การที่เราจะได้ต้อนรับการมาบังเกิดของพระในชีวิตในจิตใจของเรา ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่เราไม่ควรที่จะละเลยในสิ่งต่างๆในสิ่งเหล่านี้ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรเพราะมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดพอพระทัยรับของถวายและคำวอนที่แสดงความถ่อมตนนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายไม่มีบุญกุศลใดๆจะนำมาถวายแด่พระองค์ได้ ขอพระกรุณาทดแทนให้ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
สถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคล ที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า พระองค์ท่านนี้เมื่อเสด็จมาครั้งแรกบังเกิดเป็นมนุษย์ ทรงปฏิบัติภารกิจตามที่ทรงสัญญาไว้ให้สำเร็จลุล่วงไป เบิกทางให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดตลอดกาล เมื่อจะเสด็จมาอีกอย่างรุ่งโรจน์ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้รับพระสถาน ตามที่ทรงสัญญาไว้ดังที่กำลังตั้งใจรอคอยอยู่นี้ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระศรีรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุด ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัส และบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาป และปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพ และพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรม ตามพระประสงค์ของพระองค์ ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้า ผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก โปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้า นี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียว และจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับอาหารบำรุงเลี้ยงจิตใจแล้ว ขอกราบวอนพระองค์ให้การมีส่วนร่วมรับศีลมหาสนิทนี้ สอนข้าพเจ้าทั้งหลายให้มีความเฉลียวฉลาด รู้จักคุณค่าของสิ่งต่างๆในโลกนี้ และปักใจในสมบัติสวรรค์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้า 5 2 4 5 ข้าขอขอบพระคุณ พระทรงจุนจิตข้ามี สันติได้แปรมปรี สุขในพระคริสตองค์
ข้าขอโมทนา พระวาจา พระจำนง ช่วยข้าให้เดินตรง